ถึงเวลาการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศแล้วครับ ซึ่งในวันนี้นะครับคุณจะต้องทำอาหารถึง 3 เมนูด้วยกัน Appetizer หรืออาหารเรียกน้ำย่อย Main Course อาหารจานหลัก และสุดท้าย Dessert หรือของหวาน คุณจะต้องทำ3อย่าง อย่างละ 3 จาน เพื่อเสิร์ฟให้กับพวกเราครับ
ส่วนตอนนี้นะคะ พวกคุณทั้ง 3 คนมีเวลาเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นในซูเปอร์มาร์เก็ตของ MasterChef เพื่อคัดเลือกวัตถุดิบในการทำอาหารทั้ง 3 เมนู ทุกคนพร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
ไป
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ช่วยฉันด้วย
3 เมนูใช่ไหม10 นาทีในซูเปอร์มาร์เก็ตเราต้องหยิบทั้ง 3 เมนู ต้องพยายามไล่เรียงให้ดีที่สุดว่าองค์ประกอบต่างๆเนี่ยมันต้องไม่พลาดเลยหยิบให้ได้มากที่สุดครบที่สุด
โอ้ยเหนื่อยแล้วเนี่ย
เพื่อนอย่าเพิ่งเหนื่อยดิเพื่อน
การช้อปปิ้งชี้เป็นชี้ตายได้เลยของแต่ละอย่างอะถ้าเกิดขาดไปเนี่ยรับรองได้ว่าอิบอายแน่นอน
โอ้ยจะหยิบทันไหม
นี่กี่นาทีแล้วอะ
ต้องหยิบสิ่งที่เราจะใช้มาให้ครบ ถ้าขาดอะไรไปอะยุ่งเลย
ฉันจะใส่ไปยังไงหมดละจ๊ะเนี้ย
celery ไม่มีหรอ
น่าจะมีนะ
celery อยู่นี่แต่กระติบ
ทุกคนชัดเจนในแนวทางมากเลย ไม่มีใครมาทางไทยแบบผมเลย 3 คนเนี้ยหยิบคนละโซนกันหมดเลยทำให้เห็นว่าวันนี้อาหารเรา 3 คนอ่ะจะเป็น 3 สไตล์ที่แตกต่าง ดังนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าวันนี้เราไม่ได้แข่งกับใครละแข่งกับตัวเองสำคัญที่สุด
เรารู้สึกว่าพร้อมสู้นะ มันไม่มีให้ต้องเสียใจแล้วอะ
มันเป็นความตื่นเต้น มันเป็นความลุ้น มันเป็นความกดดันว่าเราจะทำสิ่งที่เราตั้งใจไว้ว่าเราจะทำได้สำเร็จหรือเปล่า
วันนี้อยากจะมีความสุขที่สุด เพราะว่าเวลาเราทำอาหารอยู่ที่บ้านเรามีความสุขแล้วมันออกมาดีทุกครั้ง วันนี้ก็ต้องทำให้ได้แบบนั้น
เมนูแรกที่พวกคุณต้องทำนั่นก็คือ appetizer หรืออาหารเรียกน้ำย่อย แต่ก่อนอื่นนะคะเราอยากจะทราบคอนเซปต์เมนูที่จะนำเสนอของทั้ง 3 เมนูว่ามีคอนเซปต์ยังไงบ้าง เฟิร์นค่ะ
สำหรับคอนเซปต์ก็คือ 2 ปีที่ห่างหายกับกลิ่นอายของญี่ปุ่นในสไตล์ western ค่ะ จะเอาวัตถุดิบที่มาจากญี่ปุ่นนะคะที่เฟิร์นชื่นชอบอยู่แล้ว เอามาทำในสไตล์ western ที่เฟิร์นสนใจ
แล้วปอล่ะคะ
เป็นจานของผมผสมผสานพื้นบ้านไทยนี่ก็จะเป็นความผสมผสานนะครับผมยกระดับอาหารไทย คุณพ่อเป็นคนใต้ไปอยู่ที่ภาคอีสาน แล้วก็วัตถุดิบต่างๆ ก็จะมาจากแต่ละพื้นที่ทั้งภาคใต้ภาคอีสานครับผม
แล้วกระติ๊บล่ะคะ
ธีมของติ๊บชื่อว่าธีม Celebration ค่ะ อย่างที่เราทราบนะคะวิกฤตการณ์ที่ผ่านมา 2 ปีเราไม่ได้เฉลิมฉลองกันสักเท่าไหร่ติ๊บอยากจะเฉลิมฉลองให้กับคนที่ยังต้องลุกขึ้นสู้กันต่อไปนะคะ
ไม่ว่าพวกคุณจะทำอาหารในสไตล์ไหนก็ตามนะคะ เกณฑ์การตัดสินของเราก็ยังคงไว้ที่รสชาติและความคิดสร้างสรรค์นะคะ พวกคุณมีเวลา 60 นาทีในการทำเมนู Appetizer หรืออาหารเรียกน้ำย่อยออกมาให้สมบูรณ์แบบที่สุด ทั้ง 3 คนพร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
Haley Konya, H group.